ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่ม Regency
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดค่ะ พบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะสำหรับในช่วงแรกเกาะกู้ภัยค่ะ ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ทีมงานของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่สัญจรที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และแน่นอนที่สุดว่าวันนี้ทีมงานของเราก็จะนำภาพของการปฏิบัติงานของอาสากู้ภัย เมืองพิษณุโลกในบางส่วนเนี่ยมาฝากกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านจิตอาสาหรือว่าการปฏิบัติตนเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามดูชีวิตของหญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งอดีตนั้นเธอเคยอยู่ในทีมอาสาสมัครกู้ภัย จากนั้นเธอก็ไปเป็นพยาบาลประจำจังหวัดคอยช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างๆ กลับมาช่วยเหลืองานจิตอาสาไม่ได้ขาดเลยค่ะ ติดตามชีวิตที่น่าสนใจนี้จากคุณชนะชัยแก้วผาง เกาะกู้ภัยค่ะ
คือเริ่มจากอาสากู้ภัย มีแค่ความรู้นิดหน่อย ห้ามเลือดเป็น ดามขาเป็น เป่านกหวีดได้ โบกรถได้ คือได้แค่นี้ ถ้าเรา save ผู้ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งได้มากเท่าไหร่ เขาก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเราเป็นพยาบาล เราน่าจะสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บณจุดเกิดเหตุได้มากขึ้น
แม้ว่าปัจจุบันสุปรียาเพชรคอนจะเป็นพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกแต่ด้วยความที่ว่าก่อนหน้าที่หญิงสาวคนนี้จะก้าวมาเป็นพยาบาลได้จุดเริ่มต้นของเธอคือการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยช่วยเหลือชาวบ้านตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเท่านั้น
หนูเป็นพยาบาลค่ะคุณป้า วันนี้มีอาการเป็นยังไงคะ
วสิบห้าผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย อายุ หกสิบแปด ปี รู้สึกตัวดีมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวอ่อนเพลียเวียนศีรษะ ช่วยเหลือนำวยี่สิบห้ารอพอพุทธชินราชเปลี่ยน
โอเค
ค่ำคืนในการเกาะติดอาสาสมัครกู้ภัยสมาคมข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลกทีมงานได้ฟังเรื่องราวของพยาบาลสาวคนนี้ผ่านการบอกเล่าด้วยความเป็นกันเอง เธอบอกกับเราว่าด้วยความตั้งใจช่วยเหลือชาวบ้านด้านการกู้ชีพทำให้เธอสะสมความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเรียนต่อหลักสูตร อี เอ็ม ที ไอ กระทั่งถูกบรรจุให้เป็นเจ้าพนักงานเวชกิจฉุกเฉินการแพทย์นั่นจึงกลายเป็นบันไดให้เธอเรียนต่อจนจบหลักสูตรพยาบาล
พออ่ะมาเป็น อี เอ็ม ที ไอ โอ๊ยเรามีความรู้มากขึ้นเราออกกับรถพยาบาลเรามีอุปกรณ์มากขึ้นเราสามารถให้ออกซิเจนได้เราสามารถทำการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพได้คือมันเริ่มมากขึ้นละจากที่ตอนเป็นอาสากู้ภัยไม่ค่อยมั่นใจทำไม่ได้สมัยนั้นก็ไม่มีใครให้ความรู้อะไรมากนักเงี้ยค่ะ
เวลาว่างเธอเลือกจะนำความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพพยาบาลกลับมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสมาคมข่าวภาพพิษณุโลกเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนเช่นที่เคยปฏิบัติมาตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีเพื่อทดแทนเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
จากที่ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ครอบครัวประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเริ่มต้นมาจากตรงนี้แล้วก็พอได้เข้ามาเป็นอาสากู้ภัยก็ยิ่ง รักในงานตรงนี้เราก็อยากจะให้ผู้ได้รับบาดเจ็บคนอื่นได้รับการช่วยเหลือก่อน เขาก็จะสามารถมีชีวิตรอดปลอดภัยและมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเราสามารถย้อนเวลาได้ถ้ามีกู้ภัยสักหน่วยงานหนึ่งเข้าไปช่วยคนในครอบครัวของเราครอบครัวของเราก็คงไม่ต้องเสียชีวิต
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแทบทุกชั่วโมงในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกจะมีกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยข่าวภาพให้การช่วยเหลือชาวบ้านในแถบนี้และคงไม่แปลกมากนักที่ชาวบ้านจะเห็นพยาบาลเป็นอาสาสมัครกู้ภัยออกมาให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บพร้อมกับคอยแนะนำการรักษาอาการให้กับคนเจ็บ
มีได้รับแรงกระแทกที่ที่ช่องท้องอาจจะเกิดเลือดออกได้อาจจะมีอวัยวะภายในมันบาดเจ็บแล้วมีเลือดซึมออกมาอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอจะได้ตรวจละเอียดเพิ่มขึ้น
ช่วงว่างจากงานพยาบาลสุปรียาจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยซึ่งทั้งสองบทบาทของเธอกลับไม่เคยแยกขาดจากกันแต่มันกลายเป็นผลดีกับผู้ป่วยฉุกเฉินที่ได้รับการช่วยเหลือจากพยาบาลสาวคนนี้
โทษนะคะขอดูแผลนิดนึงโทษนะน้องดึงเสื้อขึ้น พี่เช็ดแผลให้นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นอกจากขากับแขนเจ็บตรงไหนอีกไหมคะเป็นพยาบาลความรู้มากขึ้น เราสามารถช่วยเขาได้มากขึ้น ถ้าเราเซฟผู้ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งได้มากเท่าไหร่เขาก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น
คงไม่ใช่เพียงสุปรียาเท่านั้นที่กำลังนำวิชาชีพพยาบาลออกมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยในยามว่างเว้นจากงานราชการแต่ทีมงานเชื่อว่ายังมีพยาบาลจำนวนไม่น้อยในประเทศไทยที่กลายเป็นบุคคลสองบทบาทเช่นนี้
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ ทีมงานของเราก็จะพาไปติดตามชีวิตค่ะของอาสาสมัครกู้ภัยท่านหนึ่ง เป็นชายชาวต่างชาตินะคะ ที่ผันตัวมาเป็นสมาชิกของอาสากู้ภัย สมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันมาได้ตามที่นี่เลยค่ะ แจ้งจอเต็ด แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ